ท่านจำได้ไหมครับว่า ยาโคบเนี่ยเป็นคนที่ถูกอวยพรแล้ว เขาถูกสัมผัสแล้วเขาจะขอพรไปอีกทำไมครับเหมือนกับยาโคบตอนนี้เป็นคนที่ยังหาตัวตนไม่เจออยากจะได้พรจากที่นู่นที่นี่อยากให้คนนู้นคนนี้มาอวยพรอยากให้คนนี้มา approve หรือ validate ตัวเขาว่าเขาได้รับพระพรแล้วนะครับคนบางคนเนี่ยนะครับติดอยู่แต่กับการขอพระพร จริงไหมฮะ เราเคยเป็นแบบนั้นไหมฮะทั้งที่ชีวิตของเราเนี่ยมีพระพรมากมายอยู่แล้วแต่กลับมองไม่เห็นพระพรที่พระเจ้าส่งให้กับเรายาโคบตอนนี้นะครับอยู่ในสภาพเหมือนกับคนที่ไม่เต็ม มีใครไม่เต็มในที่นี้บ้างไหมครับ เรามักมักจะมองว่าคนบ้าที่อยู่ข้างถนนอะไรเงี้ยเขาเป็นคนไม่เต็มแต่จริงๆแล้วคนไม่เต็มคนนั้นอาจจะเป็นเราก็ได้ที่เหมือนกับยาโคบนะครับขอพรต่างๆมีคริสเตียนบางคนขอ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 จนไม่รู้สึกเต็มสักทียิ่งขอก็รู้สึกอ้างว้างยิ่งได้มารู้สึกยิ่งอ้างว้างกลายเป็นคนที่ไม่เต็ม ทั้งที่ชีวิตของเรามีพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวชีวิตของเราก็เต็มล้นอยู่แล้วนอกนั้นมันเป็นโบนัสนอกนั้นเป็นสิ่งอื่นแต่คริสเตียนบางคนก็ยังไขว่คว้าไปขอนู่นขอนี่ขอจากพระเจ้าไม่ได้ไปขอจากต้นไม้ไปขอจากที่นู่นที่นี่ เฮ้ยเรากลายเป็นคนไม่เต็ม ตั้งแต่เมื่อไหร่กันและนี่คือเวอร์ชั่นของยาโคบในตอนนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือว่าจริงๆแล้วพระเจ้าอยู่กับเราแล้วเรามีพระพรของพระเจ้าอยู่ในตัวของเราแล้วให้เราออกไปให้โลกได้เห็นพระพรของพระเจ้าให้เราออกไปเผชิญหน้านะครับเหมือนกับเอซาวในในเวอร์ชันที่สองนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าชีวิตของฉันเนี่ยมีพระพรมากอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยมันมีการพบปะครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ การพบปะครั้งนี้เป็นการพบปะครั้งที่สำคัญมากเพราะว่าจำได้ไหมครั้งสุดท้ายที่เราเจอเอซาวก็คือตอนนั้นเขามีธนูมีมีดมีดาบ พร้อมที่จะพุ่งแทงฆ่ายาโคบด้วยความเกรี้ยวกราดแต่สำหรับยาโคบกลับมาที่ยาโคบอีกนิดหนึ่งฮะยาโคบตอนเนี้ยเขาได้เจอพระเจ้าเขาได้รับการสัมผัสจากพระเจ้าได้รับการอวยพรจากพระเจ้าพระเจ้าเปลี่ยนชื่อเขาใหม่ว่าตอนนี้เจ้าจะไม่ใช่ชื่อยาโคบอีกต่อไปเจ้าจะชื่ออะไรฮะจำได้ไหมฮะ ชื่อใหม่ของยาโคบคือ อิสราเอลนี่คือชื่อของประเทศอิสราเอลมาจากไหนพระเจ้าเปลี่ยนชื่อยาโคบเจ้าจะไม่ชื่อยาโคบเจ้าจะเป็นอิสราเอลนี่คือประวัติของชื่ออิสราเอลนะต่อไปนี้เจ้าจะชื่ออิสราเอลแต่ยาโคบก็ทั้งที่ได้เปลี่ยนชื่อใหม่ได้รับพระพรใหม่แล้วก็แบบยังกลัวอยู่เฮ้ย ฉันจะต้องเผชิญหน้ากับพี่ชายของฉัน พี่ชายของฉันกำลังจะเข้ามาฉันจะต้องทำยังไงดียาโคบจึงวางแผนนะครับเอาละฉันจะส่งของจะส่งเครื่องใช้จะส่งแพะจะส่งแกะจะส่งลานะเป็นเป็นร้อยตัวเลยไปให้พี่ชายของเขาเพื่อที่จะเกลี้ยกล่อมพี่ชายของเขาให้ใจเย็นลง มีการบอกคนใช้ด้วยนะว่า อย่าเพิ่งเอาไปทีเดียวนะ เอาไปทีละล็อตทีละล็อตเอาลาไปก่อนยี่สิบเอาแพะเมียไปก่อนนะอีกยี่สิบเอาแพะผู้ไปอีกยี่สิบแล้วเอาลาเอาเอาแกะไปอีกร้อยหนึ่งค่อยๆไปมันจะได้ดูเยอะๆมันจะได้ดูมีค่าพี่ชายของฉันจะค่อยได้ค่อยๆแบบถูกกระแทกด้วยเหมือนกับไอ้ของเหล่านี้เข้ามาเข้ามาพี่ชายของฉันจะได้แบบรู้สึกว่าเย็นลง นี่เป็นสิ่งที่ยาโคบเขาทำนะฮะไปดูพระคัมภีร์กันนิดหนึ่งนะครับยาโคบเนี่ยนะครับพอไปถึงจะได้เจอเอซาวแล้วเนี่ยยาโคบเขาทำอย่างนี้ฮะสมมติเอซาวอยู่ข้างหน้านั้นใช่ไหมฮะ ยาโคบก็แบบเดินไปถึงปุ๊บเขาก้มไปกราบเอซาวเลยครับหนึ่งครั้งลุกขึ้นมาเดินไปอีกนิดนึงกราบเอซาวครั้งที่สองลุกขึ้นมาจนไปถึงอยู่ต่อหน้าต่อตาพี่ชายเขาเขากราบเอซาวถึงเจ็ดครั้งเลยทีเดียวแล้วบอกว่าเจ้านายของข้าเจ้านายของข้านี่เป็นสิ่งที่ยาโคบพูดกับเอซาวเนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะในปฐมกาลบทที่สามสิบสามข้อหนึ่งถึงสี่ยาโคบเงยหน้าขึ้นดูก็เห็นเอซาวกับกำลังมาพร้อมกับชายสี่ร้อยคน ยาโคบจึงแบ่งลูกๆให้เลอาราเชลและสาวใช้ทั้งสองเขาให้สาวใช้กับลูกๆอยู่ข้างหน้าถัดมาคือเลอากับลูกๆส่วนราเชลกับโยเซฟ อยู่สุดท้ายราเชลกับโยเซฟเป็นเป็นลูกรักแล้วก็เป็นเมียรักของเขานะเอาไว้ข้างหลังเอาเมียที่ไม่ไม่รักเท่าไหร่เอาลูกที่ไม่ค่อยรักเท่าไหร่ไปข้างหน้าไปเจอเอซาวก่อนถ้าเอซาวโกรธขึ้นมาจริงๆเนี่ยจะได้ฆ่าเมียที่เขาไม่รักก่อนนะโอ้นี่ยาโคบนะฮะ <laughs> จอมวางแผนจริงๆเลยนะฮะแล้วข้อที่สามบอกว่าตัวเขาเองเดินออกไปข้างหน้าก่อนโน้มตัวลงถึงดินถึงเจ็ดครั้งจนเข้ามาใกล้พี่ชายของเขา ในขณะที่เขากำลังกราบค่อยๆเข้ามาใกล้พี่ชายของเขาเนี่ยดูว่าเอซาวทำยังไงครับพระคัมภีร์บอกว่าแต่เอซาววิ่งออกไปต้อนรับแล้วก็กอดแล้วก็ซบแล้วก็จูบแล้วต่างคนต่างร้องไห้ ตอนนี้ character ของเอซาวเหมือนกับเรื่องที่พระเยซูเล่าไหมฮะคนที่เป็นบิดาเห็นบุตรน้อยหลงหายไปแล้ววิ่งออกไปกอดบุตรน้อยหลงหายเอซาวกำลังเป็นแบบนั้นครับ เดี๋ยวนะครับผมขอให้ทุกคนช่วยกันสังเกตนิดหนึ่งนะฮะว่า เอซาวเนี่ย ดูเหมือนคนที่มีชีวิตอยู่อย่างไร้พระพรจริงเหรอจากที่เราเห็นตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วนะผมจะบอกเลยว่าคนที่ไม่มีพระพรของพระเจ้าเนี่ยจะเป็นคนที่มีชีวิตที่ขมขื่น คนที่ไม่มีพระพรของพระเจ้าเนี่ยจะมีชีวิตที่ขมขื่นและจะเกลียดชังจะอิจฉาคนตลอดเวลานี่คนที่ไม่มีพระพรของพระเจ้าแต่เอซาวในตอนนี้ดูเหมือนกับชีวิตเขาไม่รับพระพรจากพระเจ้าหรือเปล่าครับ ไม่เลยนะฮะ คือถ้าเราสามารถที่จะเข้าสวมกอดสิ่งที่เคยทำร้ายเราเราสามารถเข้าสวมกอดคนที่เคยทำร้ายอดีตที่เคยทำร้ายเราวินาทีนั้นหมายความว่าแอกของเราเนี่ยได้ถูกปลดออกจากคอแล้วแอกเนี่ยนะครับมีไว้บนอยู่บนคอวัวบนคอควายไม่ได้เอาไว้บนคอคนนะฮะพระเจ้าไม่ปรารถนาให้เรามีแอกอยู่บนคอนะฮะเอซาวตอนนี้นะครับถ้าเขาได้ออกไปสวมกอดคนที่เคยเฮิร์ตเขาคนที่เขาเคยอยากจะฆ่าคนที่เขาเคยอิจฉาที่สุดวินาทีนั้นเมื่อเขากอด embrace นะฮะสิ่งที่เคยทำร้ายเขามาก่อนเนี่ย เขาหลุดแล้วก็เป็นอิสระเมื่อเราสามารถที่จะซื้อเสื้อคลุมท้องให้กับเพื่อนของเราที่กำลังท้องในขณะที่เราก็พยายามจะท้องเหมือนกันเนี่ยให้เขาได้แล้วก็ congratulation เขาเนี่ยหมายความว่าแอกของเราก็ได้หลุดออกไปแล้วเมื่อเราสามารถที่จะไปร่วมเฉลิมฉลองปาร์ตี้กับเพื่อนที่ได้รับโปรโมทตำแหน่งใหม่แล้วก็บอกเฮ้ย congratulation ด้วยความจริงใจนะหมายความว่าแอกแห่งความอิจฉาจากชีวิตของเราเนี่ยมันได้หลุดออกไปแล้วนะฮะ ยาโคบนะฮะบอกเอซาวพี่ครับพี่ นายเจ้าข้านายของข้า ผมเนี่ยมีของไหมพี่มากมายเลย เอซาวตอบกลับไปว่า ฉันไม่ได้ต้องการมันเลย ปฐมกาลบทที่สามสิบสามข้อเก้านะบอกว่าน้องเอ๋ย ข้ามีมากมายอยู่แล้ว เก็บของเจ้าไว้เถอะ นี่ชีวิตของคนที่ไม่รับพระพรหรือเปล่า ผมไม่เห็นแบบนั้นเลยนะผมเห็นว่าเอซาวเป็นคนที่ได้รับพระพรของพระเจ้าอย่างมากมายเลยนะครับ คือเราไม่ต้องการแพะแกะของเจ้ายาโคบแพะแกะของเจ้าเจ้าเก็บไว้เรามีมากกว่าเจ้าด้วยซ้ำ <laughs> เอซาวกำลังจะพูดอะไรแบบนี้นะฮะ และเจ้าก็ไม่ต้องมานำข้ากลับบ้านเลยนะยาโคบเดี๋ยวข้าเอซาวจะนำเจ้ากลับบ้านเองเอาน่ะข้ารู้ว่าบิดาที่อยู่ทางบ้านยิสฮักเนี่ยได้พูดไว้ยังไงได้พูดว่าเจ้าจะต้องเป็นผู้นำของข้าข้าจะต้องตามเจ้าแต่ข้าขออยู่ในการทรงเรียกอยู่ในทางที่พระเจ้าทรงเรียกข้าดีกว่าข้ารู้ว่าบิดาบนพระเจ้าพูดว่ายังไงแต่ข้ายังมีบิดาอีกคนหนึ่งที่อยู่บนสวรรค์ที่ทรงบอกว่าข้าก็เป็นที่โปรดปรานเหมือนกันข้าก็ได้รับพระพรเหมือนกันข้าก็เป็นผู้ที่ถูกเลือกเหมือนกันและข้าจะมีชีวิตที่ดำเนินอยู่ตามแผนการของพระเจ้าไม่ใช่แผนการของยิสฮักไม่ว่าใครจะพูดอะไรกับข้าก็ตาม ตอนนี้ข้าอยู่ในแผนการของพระเจ้าสิ่งที่พระบิดาบนสวรรค์พูดกับข้าเมื่อข้าลุกขึ้นมาตัดสินใจที่จะหักแอกนี้ออกไปเหมือนที่ยิสฮักบอกว่าเมื่อข้าลุกขึ้นมาที่จะดิ้นรนแล้วก็หักแอกนี้ข้าจะเป็นอิสระและตอนนี้เอซาวมีอิสระจากแอกที่เคยกดเขาไว้แล้วนะฮะผมอยาก